ก็อึก็ไก่ก็ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวดขอไวาเข้านาะขอควา ขอคนถึงขังคอคนขอรักังข้าวสาขอรักังงองใจกล้างองงู จอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิงชอช้างวิ่งหนีชอช้าง สอโซ่ล่ามทีตอโซชอเชอคู่กันชอเชอร์ย่อหญอิงโซภาย่ผู้หญิงโซภา ดอชดาสวมพลันดอชดาต่อปตักหุ่นหัน่อปาตักทอถามตอนางมณโทหน้าขาว ทอนางบนโพท,ทอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนนไม่มองนอนเนนดอเด็กต้องนิมนดอเด็กตอเต่าหลังตุง้งตอเต่า ขอถุงแบกขนขอถุงขอทหารอดทนขอทหารขอทงคนนิยมขอทงนอนหนุควักควาย บ่อใไบไม้ทับผมบอใบไม้บอปลาตากลมหอพึ่งทำรังหอพึ่งหอฝาทนทานหอฝา พอพานวางตั้งพอพานพอฟันจะอาดจ,จังพอฟันพอสำเพากลางใบพอสำเพาหมอมา้าคึกคักหมอมา้าหยอยักเขี้ยวใหญ่หยอยัก รอเรือพายไปรอเรือรอลิงไปเรา้ารอลิงวอแหวนลงยาวอแหวน สอตาลาเงียบเงาต่อตาลาส่อรอสีหนวดยาวส่อรอสีส่อเสือดาวขั้นนองสอเสือหอหีบใส่ผ้าหอหีบ รอจุลาภาพยอมรอจุลาอออางเมนืองน้องอออางออนอกคูตาโตออนอกคู